ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาชมตัวศาลานั่งไม้สักครับผม เดี๋ยวไปชมรายละเอียดงานกันเลยครับ มาที่ด้านหน้าก็จะเป็นประตูทางขึ้นนะครับ ประตูสำหรับ ทางขึ้น เปิดประตูเข้ามาในตัวศาลาก็จะ มาเจอตัวชิงช้าสำหรับ นั่งไกวได้ นะครับ ก็จะเป็นชิงช้าสำหรับ นั่งไกวได้ด้านหน้าทางขึ้นที่ระเบียง สำหรับชิงช้าก็จะมี สองด้านนะครับ ซ้ายขวา ชิงช้าสำหรับนั่งไกวสองด้านซ้ายขวา ขยับเข้ามาที่ตัวศาลาก็จะเป็นที่นั่ง ขนาดความยาว 220 เซนติเมตร ซ้ายและขวาครับผม ซ้ายและขวาและด้านหลัง ครับผม ตรงกลางก็จะมี โต๊ะกลางให้หนึ่งตัวนะครับ ขนาดของโต๊ะกลางก็จะเป็น กว้าง 90 เซนติเมตร คูณยาว 130 เซนติเมตร ก็จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้าง กว้างยาว สะดวก สบายสำหรับประโยชน์ใช้สอยครับผม ขยับขึ้นมาที่ชุดบนนะครับ ชุด บนหลังคา หรือที่เรียกกันว่าชุด ระแนงหลังคานะครับผม ชุดไม้โครงหลังคา ของเราจะเป็นไซส์ 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วครับผม ก็จะเป็นไซส์ ซึ่ง หนาและกว้างกว่างานทั่วไปที่ ทำกันอยู่ครับผม ครับผมรายละเอียดตรงกลางจะเป็นแผ่นฝ้าปิด สำหรับชั้นบนชั้นยก ครับผม และอย่างตัวชุดโครงหลังคาของ เราจะเป็น ขัดและเคลือบเงา ให้ด้วยครับผม ซึ่ง งานทั่วไปจะ เป็นใสและทาสีธรรมดาจะไม่มีขัดและเคลือบเงาครับผม แต่ของเราจะเพิ่มรายละเอียดตรงนี้เข้าไปให้ด้วยครับผม อันนี้จะเป็น รายละเอียด ของงาน ภายใน คร่าวๆครับผม